ฮัลโหล สวัสดีครับ ใครอะ
คิว สบายดีไหม
ว่างมากเหรอถึงโทรมาเนี่ย
บ่อยครั้งที่คิดถึงเธอ บ่อยครั้งที่คิดเรื่องเธอ มันยังวนเวียนในหัวใจ มันคอยตอกย้ำที่เธอรับไป บ่อยครั้งที่พยายามจะไม่รู้ว่าไม่มีทางที่จะลืมเธอได้สักที ให้ลืมกี่ทีก็ลืมไม่ไหว เจ็บสุดท้ายก็เก็บ มันไว้ทุกอย่าง แม้ไม่มีทางให้กลับไป ได้แต่จดจำวันที่ดีที่มีเธออยู่ในหัวใจ ต่อให้มันจะเจ็บเท่าไรแค่มีเธออยู่ในหัวใจ ก็บาดแผลนี้ไว้ให้ดี ไม่มีวันเลือนหายแม้ทรมานแค่ไหน ขอแค่ไม่ลืมเธอไปเท่านั้นพอ บ่อยครั้งที่ฉันละเมอบ่อยครั้งที่เพ้อเรื่องเธอ เธอไม่รู้ว่าในหัวใจเธออยู่ในนั้นมันจำฝังใจ กี่ครั้งที่พยายามเธอไม่รู้ว่าไม่มีทางที่จะลืมเธอได้สักทีให้ลืมกี่ทีก็ลืมไม่ไหว เจ็บสุดท้ายก็เก็บมันไว้ทุกอย่าง แม้ไม่มีทางให้กลับไป ได้แต่จดจำวันที่ดีที่ มีเธออยู่ในหัวใจ ต่อให้มันจะเจ็บเท่าไรแค่มีเธออยู่ในหัวใจ ก็บาดแผลนี้ไว้ให้ดีไม่มีวันเลือนหายแม้ทรมานแค่ไหน ขอแค่ไม่ลืมเธอไปเท่านั้นพอ
ก็คิวเป็นอย่างนี้ตลอดอ่ะ เคยสนใจด้วยเหรอ ว่าฉันจะรู้สึกยังไง
เออ ก็ห้องหอมมันแบบเนี้ย พูดมันแต่เรื่องแบบเนี้ย ไม่เคยจะฟังอะไรสักอย่างไม่โคตรน่ารำคาญเลยรู้ตัวป่ะ
แล้วไอ้ที่ฉันเป็นแบบเนี้ยมันก็ไม่ใช่เพราะคุณเหรอ
น่ารำคาญเหรอ ผมไม่อยากจะยุ่งอะไรกับคุณอีกแล้วนะ
ได้แต่จดจำวันที่ดีที่มีเธออยู่ในหัวใจ ต่อให้มันจะเจ็บเท่าไรแค่มีเธออยู่ในหัวใจ ก็บาดแผลนี้ไว้ให้ดีไม่มีวันเลือนหายแม้ทรมานแค่ไหน ขอแค่ไม่ลืมเธอไปเท่านั้นพอจดจำวันที่ดีที่มีเธออยู่ในหัวใจ ต่อให้มันจะเจ็บเท่าไรแค่มีเธออยู่ในหัวใจ ก็บาดแผลนี้ไว้ให้ดีไม่มีวันเลือนหายแม้ทรมานแค่ไหน ขอแค่ไม่ลืมเธอไปเท่านั้นพอ ที่ดีที่มีเธออยู่ในหัวใจ ต่อให้มันจะ
ป้าไพบูลย์เขามาขายก๋วยเตี๋ยวด้วยเหรอ
เออป้าไพบูลย์ขาย อื้อหือ
<laughs> พี่ ไม่เอาไม่แก้
แม้ทรมานแค่ไหน ขอแค่ไม่ลืมเธอไปเท่านั้นพอ
แยกย้ายแยกย้ายปิดกองครับปิดกอง
ขอบคุณทุกคนมากครับไปไปกิน
เลิกแล้ว
จบแล้วครับจบแล้ว
ส้มตำ กลับบ้าน
กลับบ้านเว้ยกลับบ้านเว้ย
ไปครับ